มากินแก้วมังกรจ้า นี่ค่ะ เก็บมาแล้วจ้า เก็บมาแล้ว ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ หวานๆเลยค่ะ แบบนี้เลย กินแซ่บๆแบบหนุงหนิงจ้า นี่ อืม ปลอดสารค่ะ อืม แซ่บฉ่ำๆค่ะ กินสดๆนี่แซ่บคักจ้ะ อืม พอแล้วจ้ะ